ขอบคุณพระเจ้าที่เช้าวันนี้เราทุกคนก็มีสีหน้าที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสที่ได้มีโอกาสมาร่วมสามัคคีธรรมร่วมกัน ก่อนที่เราจะฟังพระวจนะของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ พระองค์ทรงประทานอากาศที่ดีให้แก่ข้าพงทั้งหลาย มีวันเวลาที่ดีให้แก่ข้าพงทั้งหลายที่พระเจ้าได้ทรงจัดสรรและจัดเตรียมไว้ตั้งไว้เป็นวันสะบาโต ให้ข้าพงทั้งหลายผู้เชื่อวางใจในพระองค์ได้เข้ามาพักสงบในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้รับกำลังใหม่ได้มีโอกาสร้องเพลงถวายเกียรติ
แม่
แด่พระองค์และได้มีโอกาสรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางข้าพงทั้งหลายประทานความรู้ความเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้าให้แก่ข้าพงทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้ด้วยเถิดอธิษฐานทูลขอมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้านะคะ พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่อยากจะมาแบ่งปันและก็อยากให้พี่น้องได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในหัวข้อที่ว่า ใครมีหูจงฟังเถิด ใครมีหูจงฟังเถิดเชื่อว่าในที่นี้ไม่มีใครไม่มีหูเนาะ ทุกคนมีด้วยกันทั้งสิ้นเพราะพระเจ้าสร้างเรามาเหมือนกันหมดนะครับ ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่19ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า จงไวในการฟัง ช้าในการพูดช้าในการโกรธ พระเจ้าสร้างหูเรามาสองหูเหมือนกัน
ไปฟังพูดแล้ว ข้อที่9
บางอย่างฟังหูไว้หู บางคนไม่เป็นเช่นนั้น เชื่อไหมพี่น้อง บางคนช้าในการฟัง เร็วในการพูดในการโกรธ เช้าวันนี้เราจะมาเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้า ใครมีหูจงฟังเถิด มีครอบครัวหนึ่ง ซึ่งเขารักกันมากสามีภรรยาเนี่ยรักกันดีมาก แต่แล้วมีวันหนึ่งภรรยาของเขาก็เจอบาช่างยุ ก็ทำให้ภรรยาเขาเกิดระแวงสามีขึ้นมา ก็เลยมีการตรวจสอบสามีเกิดขึ้น เมื่อรู้ว่า สามีมักจะนำเงินจำนวนหนึ่ง จะใช้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งเป็นประจำ แล้วก็วันหนึ่งเขาก็ได้ด่าทอสามีว่านอกใจเธอ สามีก็พยายามอธิบายให้ภรรยาให้ยอมฟังที่เขาอธิบายที่เขาพูดให้ฟัง ทุกวันทุกวันทุกวันจะเป็นแบบนั้น นานเข้า สามีก็ทนภรรยาไม่ไหวอีกต่อไป สุดท้ายก็ขอหย่า เมื่อหย่าแล้ว วันหนึ่ง ภรรยาก็ค้นพบเส้นทางหรือว่าแฟ้มส่วนตัวของสามี ที่ได้ทิ้งไว้ให้ เขาก็เลยได้รู้ว่าที่สามีได้นำเงินไปใช้เป็นประจำทุกวันทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย สามีได้ไปซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับภรรยา โดยที่ไม่บอกภรรยา ในวงเงินที่สูงมาก เธอได้แต่ร้องไห้เสียใจเมื่อได้รับรู้สิ่งเหล่านี้ ทั้งเสียใจและเสียดาย ด่าตัวเอง ว่า กูทำไมโง่ถึงเพียงนี้ เพราะว่าเขารู้เมื่อสายเสียแล้ว ตอนที่สามีบอกให้ฟังก็ไม่ฟัง โกรธอย่างเดียว ด่าทอสามีอย่างเดียว แต่เมื่อเขารับรู้ก็สายไปเสียแล้ว นี่แหละพระเยซูคริสต์จึงตรัสว่า ใครมีหูจงฟังเถิด ใครมีหูจงฟังเถิด ประการที่หนึ่ง พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราใช้หูในการเป็นนักฟังที่ดี ในพระธรรมมระโกบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 9 ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า แล้วพระองค์ทรงสั่งสอนที่ฝั่งทะเลอีก ประชาชนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์ เหตุฉะนั้นพระองค์จึงได้เสด็จลงไปประทับในเรือที่ทะเล และประชาชนอยู่บนฝั่ง
เจ้า
พระองค์จึงตรัสสั่งสอนเขาหลายประการเป็นคำอุปมา และในการ
โรงแรม
สอนนั้นพระองค์ตรัสแก่เขาว่า จงฟังเถิด
ไปแล้วเจ้าเจ้
มีคนหนึ่งออกไปหว่านพืช
มันมีสีเขียวกับสีส้มเจ้า
และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้าน
ฝั่งละ 220 สีส้มเจ้า
แล้วนกก็มากินเสีย
ฝั่ง 150 นั่นสีเขียวเจ้า
บ้างก็ตกที่ซึ่งมีหินมีดินน้อย มีดินแต่น้อย
เจ้า
จึงงอกขึ้นโดยเร็ว
ขอบคุณเจ้า
และเพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อแดดจัด แดดก็แผดเผา เพราะรากไม่มี จึงเหี่ยวไป บ้างก็ตกกลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสีย จึงไม่เกิดผล บ้างก็ตกที่ดินดี แล้วงอกงามเจริญขึ้น เกิดผล 30 เท่าบ้าง 60 เท่าบ้าง 100 เท่าบ้าง แล้วพระองค์ตรัสแก่เขาว่า ใครมีหูจงฟังเถิด พระธรรมมระโกบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 9 ตอนนี้บอกให้เรารู้ว่า มีผู้ฟังอยู่ 4 ชนิด 4 ชนิดคือผู้ฟังที่มีใจด้าน มีใจกระด้าง ใจแข็ง ใจโรเร และใจพร้อม ผู้ที่มีใจพร้อมนั้นเป็นผู้ฟังที่ดี เกิดผล 30 เท่า 60 เท่า และ 100 เท่า พระเยซูต้องการให้เราใช้หูให้เป็น ใช้หูให้ถูก เวลานี้โลกปัจจุบันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อน เวลานี้มีเสียงมากมายเกิดขึ้นในโลกของเรา ในสังคมของเรา ซึ่งเป็นมลภาวะที่อันตรายต่อการฟังของเรามากขึ้น ถ้าเราไม่รู้จักใช้ในการฟังให้เป็น ยกตัวอย่างเช่นพี่น้อง ปัญหาเสียงของเครื่องยนต์ต่างๆเนาะ ทุกวันเราจะได้ยินเสียงใช่ไหม ถ้าได้อยู่บ้านแถวบ้านข้าพเจ้าจะได้ยินเสียง โดยเฉพาะพวกเด็กแว้นอะ มันจะบิดอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้ มันจะบิดเสียงดังมาก ทำให้เราเสียสุขภาพจิต หรือบางครั้งเราจะมีเสียงหลายเสียงที่เราได้ยิน บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปฟังเสียงเหล่านั้น และมีข่าวลือต่างๆมากมายเกิดขึ้นในสังคมโลกโซเชียลต่างๆ ถ้าเราไปเสพสิ่งเหล่านั้น เราได้รับข่าวลือมาผิดๆ เราก็ไปสื่อสารต่อผิดๆ แต่เสียงที่อันตรายกว่าเสียงเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าได้พูด ก็คือเสียงที่มาจากมารซาตาน ที่มักจะสร้างกระแสให้เราหลง ให้เรากลัว ให้เราเครียด เราหวั่นไหว ซึ่งเป็นเสียงแห่งความวุ่นวาย ความหายนะ และมีเสียงหลอกลวงต่างๆมากมาย เป็นเสียงมารยาที่ทำให้เราไปติดกับดักของมัน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะนำเราไปสู่ความพินาศในชีวิตของเราได้ ซึ่งไม่ได้มาจากพระเจ้า เป็นเสียงที่มาจากมาร ใช้ควบคุมความคิดของเรา และการกระทำของเราก็จะเปลี่ยนไปเมื่อเราฟังเสียงของมารมากกว่าเสียงของพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้พูดไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 27 ว่า แกะของเราย่อมฟังเสียงของเรา ถ้าเราปรารถนาเห็นการอวยพรของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเรา เราต้องเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของพระเจ้าทุกวันทุกวันทุกวันเวลาในชีวิตของเรา ไม่ใช่แค่บางครั้งบางคราวเท่านั้น แต่ต้องเป็นทุกวันทุกวันและทุกวันเวลาทุกช่วงเวลาในชีวิตของเรา ใครมีหูจงฟังเถิด ประการที่สอง พระเจ้าตรัสกับเราอย่างไร อันที่หนึ่งคือผ่านทางพระคัมภีร์ ผ่านทางพระคัมภีร์ อย่างที่ข้าพเจ้าบอกไม่ต้องให้มันนอนอยู่เฉยๆนะ รู้จักใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะ พระเจ้าตรัสกับมนุษย์ทุกชาติทุกภาษา ผ่านทางภาษาของเราเอง โดยให้มีผู้รับใช้ที่มีความสามารถแปลความเหล่านั้น ซึ่งเราต้องขอบคุณพระเจ้า ในปัจจุบันนี้มีการแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาต่างๆมากมายให้เราได้เลือกใช้ และให้เราได้เรียนรู้ค้นคว้าศึกษาจากพระคัมภีร์เหล่านั้น เราต้องมีพระคัมภีร์ไว้อย่าวางไว้เฉยๆ เราต้องอ่านต้องศึกษา ต้องประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน แล้วพระคัมภีร์จะเปลี่ยนชีวิตของเรา เพราะเราค้นพบในคำสอนที่พระเจ้าได้สอนให้กับเรา ว่าควรดำเนินชีวิตแบบไหน ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน อย่างที่สองคือพระเจ้าตรัสผ่านทางประสบการณ์ชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาความทุกข์ยาก ความเจ็บป่วย การทดลองต่างๆ ที่เกิดขึ้นใน <coughs> ชีวิตของเราให้เราได้เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น จากเหตุการณ์เหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ว่าพระเจ้ากำลังพูดอะไรกับเรา ว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราจะได้บทเรียนเหล่านั้น และได้ฟังเสียงของพระเจ้าในช่วงเวลานั้นในชีวิตของเรา พระเจ้าตรัสกับเราอย่างไร อย่างที่สามคือ ผ่านสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ เช่น เสียงที่ได้ยินกับหู เสียงกระซิบภายใน เสียงของทูตสวรรค์ ความฝันหรือนิมิตต่างๆ ซึ่งในส่วนของนิมิตนั้น ข้าพเจ้าเชื่อว่า นิมิตบางอย่างมาจากพระเจ้า บางอย่างก็มาจากมารซาตานพี่น้อง เราต้องฟังและพิจารณาแยกแยะให้ออก ว่าอันไหนคือเสียงพระเจ้า ว่าอันไหนคือเสียงมาจากมาร เพื่อที่เราจะไม่ได้หลงผิดและหลงทางได้ง่าย ใน1ยอห์นบทที่4ข้อที่1กล่าวว่าท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อวิญญาณเสียงทุกวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากออกเที่ยวไปในโลกพระคัมภีร์ก็เตือนเรา ฟังเสียงเราต้องพิจารณาให้ดีว่าอันไหนมาจากพระเจ้าอันไหนมาจากซาตาน พระเจ้าตรัสกับเราอย่างไรอย่างที่สี่ ผ่านทางคนของพระเจ้าที่พูดในพระนามของพระเจ้า ศิษยาภิบาลผู้รับใช้นักเทศนา ที่ได้เทศนาสั่งสอนเรื่องให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าให้เราได้รู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางผู้รับใช้เหล่านี้ แล้วทีนี้ล่ะ เราจะแยกแยะเสียงของพระเจ้าหรือเสียงจากมารซาตานได้อย่างไร ง่ายมากพี่น้อง ไม่ต้องเครียดอะไรมาก เสียงที่มาจากพระเจ้าจะต้องเป็นเสียงที่เต็มไปด้วย ความรัก ความจริงใจมีการส่งเสริมเอกภาพในพระเยซูคริสต์ สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความอ่อนสุภาพนอบน้อมถ่อมตนเกิดสันติสุข ขึ้นในชีวิต ถ้าตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านี้แสดงว่าไม่ใช่เสียงของพระเจ้า เราต้องรู้จักแยกแยะและฟังให้เป็น ใครมีหูจงฟังเถิดประการที่3การฟัง จะเป็นพระพรได้อย่างไร การฟังจะเป็นพระพรได้อย่างไร อันที่1ฟังด้วยความเชื่อ ฟังด้วยความเชื่อ ในมาระโกบทที่5ข้อที่25และ3ถึง34หญิงที่ตกเลือด12ปีนั้น เลือดตกเนาะ เลือดตก12ปีนั้น ครั้งเธอได้ยินเสียงเรื่องของพระเยซูคริสต์ เธอไม่ได้รอคอยหรือนั่งสงสารตัวเองอยู่อย่างนั้น แต่เธอดั้นด้น มาหาพระเยซูคริสต์ ด้วยความเชื่อ ด้วยความวางใจ หวังเพียง แตะชายเสื้อ พระเยซูคริสต์เท่านั้น ก็หายโรคเธอคิดอย่างนั้น เมื่อเธอได้สัมผัสชายเสื้อของพระเยซูเธอก็หายโรคนั้นทันที เธอกระทำทุกอย่างนี้ด้วยความเชื่อ วางใจในพระเจ้า พี่น้องทั้งหลายวันนี้ แม้เราอาจจะมีภาระหนัก บางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังสิ้นหวังเพียงใด เมื่อท่านได้ยินเรื่องราวของพระเยซู ข้าพเจ้า ของบอกท่านทั้งหลาย ในตอนนี้ว่า จงเชื่อวางใจในพระเจ้าเถิด แล้วเจ้าก็จะได้เห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า การฟังอย่างที่สองคือ ด้วยการคอยฟัง ด้วยการคอยฟัง 1 ซามูเอลบทที่3ข้อที่7ถึง9เอลีให้ซามูเอลคอยฟังเสียงของพระเจ้าและตอบว่า ขอตรัสเถิดผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ พี่น้อง เราต้องมีท่าทีเช่นนี้ตลอดเวลาเมื่อพระวจนะของพระเจ้ามาถึงเรา เราต้องพร้อมที่จะฟัง พร้อมที่จะปฏิบัติตาม ไม่ใช่ผลักวันประกันพรุ่ง บอกกับพระเจ้าว่าโอ้พระเจ้าค่ะ อย่าเพิ่งตรัสวันนี้พระองค์ ขอตรัสวันอาทิตย์ก็พอ เพราะวันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้าพร้อมที่สุดที่จะรับฟังพระองค์พระเจ้าค่ะอย่างนี้ไหม ถ้าเรามีความคิดแบบนั้น ใช้ไม่ได้เลยในชีวิตของเรา เราต้องเปลี่ยนท่าทีในการฟังใหม่ เพื่อที่พระเจ้าจะได้อวยพระพรเรา เราต้องมีท่าทีในการฟังที่ถูกต้องต่อพระวจนะของพระเจ้าด้วย การฟังอย่างที่สามคือ เปิดเผยให้ฟังเปิดเผยให้ฟัง เอลีบอกให้ซามูเอล ได้เปิดเผยนิมิตให้ฟัง อย่าเก็บไว้คนเดียว เช่นเดียวกันเมื่อเราได้รับพระพร รับนิมิตเราต้อง เผยนิมิตนั้นให้กับคนอื่นด้วยได้รับรู้ ในมัทธิวบทที่10ข้อที่27กล่าวว่าซึ่งเรากล่าวแก่ท่านในที่มืด ท่านจงกล่าวในที่สว่าง และซึ่งท่านได้ยินกระซิบที่หู ท่านจงประกาศจากดาดฟ้าหลาคาบ้าน โอ้ จากดาดฟ้าหลาคาบ้านดาดฟ้าถ้าเราตะโกนนี่มันดังมากนะพี่น้อง ใครก็ปิดเสียงเราไม่อยู่ ดังยิ่งกว่าโทรโข่งอีกนะพี่น้องดังไปไกลด้วย พระเจ้าบอกว่าถ้าเราได้รับพระพรอย่าเก็บไว้เราต้องบอกต่อให้ผู้อื่นได้รับรู้ เราจะต้องบอกสิ่งที่พระเจ้าสำแดงเราไปสู่ผู้อื่นผ่านชีวิตของเรา อย่าเก็บพระพรไว้คนเดียว ท่านทั้งหลายได้เปล่าๆก็จงให้เปล่าๆด้วย อย่าเป็นคนขี้เหนียวเก็บพระพรไว้คนเดียว ท่านเป็นคนหนึ่งไหมพี่น้องที่มีชีวิตที่เจ็บปวด เหนื่อย ภาระหนักในชีวิต เหมือนหญิงเลือดตกคนนั้น วันนี้พระเยซูคริสต์ทรงเรียกท่าน เชิญท่านเข้ามา พระเยซูตรัสว่าบรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อย และแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยไปสู่ เวลานี้มีเสียงที่เป็นมลภาวะมากมายที่นำท่านไปสู่ความหายนะได้ เป็นเสียงแห่งการหลอกลวงเสียงมายา ลองมาเชื่อและฟังเสียงของพระเยซูดู ดูว่าสันติสุขที่ไม่เหมือนในโลกให้ จะครอบครองจิตใจของท่านไว้ในพระองค์ในพระเยซูหรือไม่ ใครมีหูจงฟังเถิด อย่าให้พระวจนะของพระเจ้าที่ได้ฟังในเช้าวันนี้ ให้พี่น้องเมื่อฟังแล้วอย่าฟังผ่าน ให้กลับไปคิดใคร่ครวญในชีวิตของเรา ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรจากพระวจนะของพระองค์ และพระเจ้ากำลังตรัสสอนอะไรกับชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ